เกิดมาเพิ่งจะเคยเห็นพี่น้อง เห็ดอีหยังออกกระดกกระโดะแท้ พี่น้องเบิ่งซอยกันแน่ เบิ่งเต็มดินอยู่ อยากให้มันกินเป็นเลยเนาะ เออ มันดอกหยาบๆ เฮ้ย เห็ดพุงหมูได้ดำมันนี่นะ ป๊า เต็มเลยพี่น้อง เวิ้งอะนะ สบายดีเด้อพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่าน โอ้ย เห็ดอีหยังเนาะ กระดักกระโดดแท้ สิลงห้วยปลาแดกพี่น้องกับเจ๊ดำ ไปหาเห็ดก่ออยู่ห้วยปลาแดก บ่ได้ไปหาเห็ดก่ออยู่ห้วยโมงเช้านี่เนาะพี่น้อง ไปแต่เมื่อวานนี่ แสดชวนกับสวาอยู่แต่นางบ่ตอบ นางหากะตอบมา พัดหาลงฮอดห้วยปลาแดกละ ตอนนี้ก็บ่ายๆ ได้ละพี่น้อง พ่อก็ส่งลูกไปโรงเรียน แล้วก็เลี้ยงงัวต่อ <coughs> สบายดีเด้อทุกคน FC ทุกท่าน รอลุ้นนำกันพี่น้อง น้าสาย มันเก็บดอนใด
นั่นเด้ ผักเบื้องนั่นนะ
ผังเบื้องนะ เออ มันเอาเบิดคักบ่เนาะ รอลุ้นพี่น้อง ลงห้วยปลาแดกสิได้คือห้วยโมงอยู่บ่เนาะ มากับจ้า
สบายดีพี่น้อง หาก็กินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย
เจ๊ดำก็กินข้าวกับแกงหน่อไม้ นึ่งเห็ดปวก เออ โอ้ย มันบ่มีเห็น มันบ่มีใบไม้ รอลุ้นไปนำกันเด้อค่ะ
มันก็สิมีใบไม้ มันบ่ มันเก็บ
โอ้ย ตาลักได้ตาใบ้เสียเด้อ ผู้พี่น้อง แต่หลายดอกเติบเลยได้ มาพ้อหมู่นี่พี่น้อง สะแม่นงาม สะมางามกระดักกระโดะแท้ พี่น้อง ห้วยปลาแดกก็มีเห็ดเด้อค่ะ มาหาเด้อพี่น้อง <laughs> ประกาศก่อน <laughs> ประกาศให้โลกรู้ก่อน พี่น้อง เบิ่งซอยแน่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดดอกพี่น้องเอ้ย พี่ดำ สะมางามกระดักกระโดะแท้ยังมา ไปคือฮู้เคยเห็นพี่น้อง แปดดอกพี่น้อง นี่ฮะกะเขี่ยได้พี่น้องเอ้ย ลงมาแล้วก็ขวามห้วยมาแล้วก็เขี่ย แล้วก็พ้อนี่พี่น้องจ้า แล้วก็ได้หลายดอกแล้วนี่ นั่นนะ มีแต่งามๆ เลยพี่น้องจ้า ก็สิหาต่อไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ทั้งเขี่ย ทั้งถ่ายคลิป ทั้งเก็บเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดกำลังออกกำลังงามพี่น้องจ้า หมู่นี่แปดดอกพี่น้อง เก้าดอกดำเอ้ย เก้าดอกพี่น้อง 10 ดอก 10 ดอกนั้นยังน้อยเฮ้ย ดอกที่ 10 ยังน้อยโพด ฮะ
บ่ฮ้องงัวง่ายแล้วคุณ
ให้มันหิวเลยเฮ้ย มื้อเดียวบ่เป็นหยัง ให้คนกินก่อน
สาม
อีหลีเด้อเฮ้ย เน่ามึง กูเหยียบติ ป๊าด พี่น้อง
พี่น่ะ พี่น้องเอ้ย
เฮามาแต่ตาเหลิน เอานะแม่หง่ามันน่ะ มันแข็งได๋ เจ๊ดำบอกว่าของดีกูบ่โทรเอาว่าซั่น เด้นะดอกหนึ่งเฮ้ย พื้น พี่ พี่ พี่
เพิ่นก็บ่โทรมันเด้พี่น้องเอ้ย ฉันก็มาผู้เดียว มาผู้เดียวพี่เดา
มาเดียวพี่เดาดาก ไม่ใช่เลยดอกหนึ่งนะ บ่ดำ กูเห็นแวบๆ ดอกเฮ้ย สีแดง
แล้วเฮ้ย
ไม่ใช่เลย
ไผสิเห็นนำ
หามึงดูสีแดงดอก
นี่
ใส่ นั่นเลย พี่เห็นแล้ว เฒ่าซ้ำ พี่น้อง พี่เห็นไว้แล้ว หาดอกหมู่นี่พี่น้อง
มันหากะขึ้นนะเฮ้ย
เห็ดก่อขาวยังวะพี่ ต้นนี้นะเตะออกพี่ พี่น้องเอ้ย เห็ดก่อขาว จุ่มนี่ห้าดอก จุ่มตะกี้นี่ 10 ดอกพอดี เก็บหลังไม้ ม่วนๆ พี่น้องเอ้ย
มาเด้อป้าว่าเอ้ย เจ้าเอ้ยก็มาเด้อ
กูแซดส่วนมันนี่ว่านะ มันหากบ่ตอบ หากก็มาตอบบ่ฮอดหวยปลาแดกนี่ ใช่เลย นี่ดอกนี่ ทางในเด้อค่ะ เบิ่งดู
เขาเอาแล้วตัวนั้น
เห็ดปวกพี่น้อง สองสามดอก เลาะจนฮอดใต้พี่น้องเอ้ย ไปได้เห็ดดอนเดียวแหละนี่ เพราะว่าเฮาก็เก็บหลังไม้แหน่เนาะ นั่นน่ะนะ พอแกงเลยได้พี่น้อง มีแต่ดอก อื้อหือ ได้เห็ดดอนเดียวพี่น้อง งามกระดอกกระเดีย มีแต่จุ่มๆ งามปะล่ำปะเหลือ ตุกน้ำเต็งมันแตกเบิด
เออ มันเอาหัว มันเอาดอก
เจ๊ดำก็สิประมาณพอออก
มันเอาโคกก็ว่า
เห็ดก็ไปมีดอนเดียวหั่นแหละพี่น้องเอ้ย เห็ดอีหยัง เห็ดตาบอดบ่ออกดอนเดียวก็ออก ถ้าดอนอื่นมันก็มีต้นยางคือกัน
พวก มีใบไม้
แป้นเออเตอทางนั้นพี่น้องเอ้ย เห็ดนี่สิมาออกใส่เฮ้ยของมึง
มันบ่มี
พอออกอยู่พี่น้อง หันเด้ เห็ดเจ๊ดำก็ได้ ถ้าพี่นางไปเช้านี่ได้นะ ก็อลินแล้วบักหลาย หลายกว่าไปหากับเฮาอีกพี่น้อง พี่นางคนที่ไปนำกันเมื่อวานนี่เด้ พี่นางเฮือนไก่
เขี่ยจนสวยกว่าเลยเนาะ
โอ้ย เลาะแต่ใต้ซอดเหนือท่านผู้ชมเอ๋ย สิเป็นลม เลาะตัวเหนือพี่น้อง ซอดใต้อีกพี่น้อง สองลบสามลบ มันได้เห็ดดอนเดียวหั่นล่ะ มึงจ่งไว้ยังไง มึงก็บ่เป่ง ฮอดหน้าเหือเจ๊ดำ
จ่งไว้พี่น้องเอ้
โอ้ เพิ่นว่าบ่เป่งให้งัวกินหญ้า มึงดูจ่งน้ำเต็มไฮ่นา
ทางเทิงผู้อึดบ่หวานกิน
โอ้ สุดอยู่พุ้นเลยพี่น้อง
ที่มันกิน
นาเจ๊ดำนี่ลงมาห้วยหั้นพุ้น เถียงนา แกว่งกล้องไวก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง <coughs> หาก่อย มอยลาย มอยลาย
นี่ก็ฝากให้แหละพี่น้องเอ้ย จะได้ขวมป้าเผือก ขวมมาดอนนาน้องดำอีกนะ ป้าเผือก ขวมเขาไปเบิ่งดอนนาน้องดำก่อนเนาะ
ใส่มันไปนะสาย คันผาย หน้าเฮือเจ๊ดำพี่น้อง สามแถว สองแถว สามแถว สองแถวปลาย สามแถวสั้น โอ้ สุดอยู่หม่องเขาเขียวๆ <coughs> ใส่แม่บักดำบ่ได้ลงมาบ่นี่ ไปหาลักยามหลีเขาก็ไป สิลักยามหลีเขาก็บ่มีฮอดป่า มึงยังไรหม่องนี่นะ ฮะ
ตะกี้น่ะป่าน่ะบ่
หลีบักดำพี่น้องเอ้ย
โพดโพดเลยพี่น้อง เฮาจะเอาสะดุ้งมาลง
ปลานะ
เจ๊ตวนนะ
ปลานะ
สะดุ้ง ก็มันมาดำ
ปลานะเฮ้ย แหละเบิดเลยดำ พายบักใหญ่
ผู้ใดผู้โตเทียงหลังนะผู้
โพดโพ เขาคือเฮ็ดแล้วเฮ้ย ฮะ 5G
สองเฮ้ย
บ่ได้นะเฮ้ย 2G เฮ้ย 3G ดำ พี่น้องสิเมือละผัดพ่อ
อันนี้เฮ้ย เห็นเลย เห็นเลย
นี่พี่น้อง
น้าปุ่มก็ไหม้นะเฮ้ย
นี่ นี่
ก้งขู่ก่อนพี่น้อง สิบ่ทันเจ๊สาย
แม่สาย พี่น้อง อันมานี่เด้ เด้นะเฮ้ย ดำ นั่นนั่นนั่น เก็บนี่ 3G 4G จีลูก จีแม่เจนวัด แม่เจนวัดซื้อจีพี่น้อง <coughs> เกี่ยมึงดู มานี่แหละพี่น้อง ดอนหางโต่งที่เฮามาถ่ายคลิปหางโต่งเขาเมื่อแหละ เลาะแต่ใต้ขึ้นมาเหนือ เฮ็ดก็ได้ แต่พอแรงพอง่ายอยู่ เก็บตัวนี้ก่อนพี่น้อง 4G 5G นี่ ตัวนั้นแม่บักขอดสิมาเห็น จีมีจีเดียวนะ สิว่า จีแม่กู ดอนเห็ดก่อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเห็ดนะมันมีอยู่ แต่มันบ่มีใบตองเลย มันบ่เกิดพี่น้องเอ้ย แล้วก็มันโคกบ่หลาย ป่าย่างบ่หลายคือห้วยโมง
ห้วยโมงก็อย่าเว้านะ เขาจูดใบตองเบิดเลย
เมือ ค่ำเลย 3 โมงเลย เป็นบ้า 3G 4G อยู่นี่ ได้พอกินพออยู่แล้วก็เมือแหละ เด้ เห็ดเจ๊ดำกะ <laughs> กินกุ้มปากอยู่ซะเนาะ <laughs> ของเฮาก็ได้หลายกว่า ได้หน่อยกว่าว่านนี่อยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเห็ดน่ะงามกว่าว่านนี่ได้ เบิ่งเอาพี่น้อง งามกว่าแท้ อันนี้เห็ดห้วยปลาแดกพี่น้องเอ้ย เห็ดห้วยปลาแดก เมื่อวานนี่เห็ดห้วยโมง ซื้อนำแหน่พี่น้องเอ้ย โอ้ จนยาว เอ้า เรียบร้อยพี่น้อง ห่างโต่ง <laughs> ฮิว ห่างโต่งมื้อนั่นแหละพี่น้อง ห่างโต่งบักดำมื้อนั่นแหละ ห่างโต่งอันบ่าวยอดมื้อน่ะ เรียบร้อยพี่น้อง เซ่เป่งเง่ง เฮ้อ บ่ได้สิแตกป่าทั้งเพิ่นทั้งโตบัดนะ
<coughs>
บ่ อุ้ย ใส่เบิ่งให้ ใส่เฮ้ย อย่าเพิ่งเก็บเฮ้ย ให้เบิ่งนำ
หั่นน่ะเฮ้ย เสียมถืกดังปกโลด
เอาเก็บก่อนเฮ้ย พี่น้อง สองจี <laughs> จีในแหลม ขี้เหงื่อเขาอันนี้นะนี่ ขี้เหงื่อเขาโปนั่นนั่นนั่น ขี้เหงื่อเขาเก็บปลาให้พี่น้องเขามาเทโปก พี่น้องเอ้ย หักเรียบร้อย เสียมกูถืก
เอ้ากำลังปลูก
<laughs> แม่นแท้ๆ บาดสิเอาจริงๆ ก็บ่มี เกี่ยวมันถั่วนะก็เฮ้ยนี่นะ นี่แถวนี้ <coughs> ใหญ่อีหลีจีนี่ จีดีมากดำ มันบ่แม่นดอกจีหนึ่งจักดีอันนี้นะ
ก็ยังว่าจี ก็ยังว่า
พี่น้อง หัวซ่องๆ อยู่ดำ เด้อ เฮาสินับพี่น้องเด้อ
สอง สี่ หก
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 ดอกพี่น้อง <laughs> จุ่มเดียว 11 ดอกพี่น้อง 12 ดอก ดอกนี่ นี่ นี่
นี่มันดอกใหญ่ๆ นี่นะเฮ้ย
สมงามเถอะบ่ เด้น่ะ เด้น่ะ ในเหงาน่ะ นี่สี่จีหนึ่ง นี่ นี่มองมันแตกเลย ใส่ แต่บ่มี สอง ผู้ดำอยู่พื้นพี่ พี่ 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 อยู่พื้นพี่แท้พี่
กินแล้วก็จะว่า อัน กินดับกินว่างอีกอะ ก็เอาเสียมขุด
พี่ พี่น้อง เห็ดน่ะ กะงามกระดักกระดอ อ้าว ยังอยู่พื้นพี่ดำเอ้ย
นี่นะเฮ้ย
ป้า หาจีพี่น้องเอ้ย หาจีดำ ไม่ใช่ เห็ดหง่างัว เออ เห็ดหง่างัว พี่น้อง งามอีหลี งามปะล่ำปะเหลือ จีนี่บ่ทันเอาได้ ไปเห็นจีนะก่อน
บ้านนั้นมีแต่เมือ 3 โมง
พอดีแท็กแกไปเลี้ยงงัวเลยพี่น้อง บ่มีคนอยู่เถียง ย่านแบ้เข้าสวน
เผื่อฮอดงัว 4 โมง โกโก้โกโก้โก้ หมูลิ้นตอด
ปกไว้ซุมนี่
อันนั้นเฮ้ย ตะพังตะพันได้กวดนะเฮ้ย
เออ ไปกวดซะก่อนจั่งเมือ งัวกะเฮิก งัวเหอะ กูเห็นเห็ดปานนี่ อ้าย ดำ เห็ดดอกนี่ เห็ดกอดำ ตัวนี้ให้งามนี่ดำ สองดอก
ตะพังตะพันได้กวดนะวะ
พี่น้องเอ้ย มาพ้อเห็ดบัดสิเมือ <laughs> พุ้นดอกหนึ่งพุ้น เอากระต่ามากูนี่ติ นี่ นี่ดอกหนึ่งนี่ นี่
นี่ อันนี้เด้สนะ
กูเห็นแล้ว แม่ตีนออก พี่น้อง ซ้ำมางามแท้นี่นะ
ดึงให้ก่อน
อุ้ย งามปะล่ำปะเหลือ อยู่ในตะพังพี่น้อง ในทางลงห้วย อาสิเอาแท้ๆ ก็บ่มี นี่นะดอกหนึ่งเอ้ย นี่ พี่น้องเอ้ย กำลังงาม เบิ่งกูสิซาบหากไม้ก่อน <laughs> หาบัดเขี่ยหาแล้วก็บ่มีดอกพี่น้อง มันออกเองเนาะ บ่เขี่ยมันก็อย่า งามแต่พี่น้องเอ้ย ดอกเห็ดนะ ม่วน เก็บภาพบรรยากาศในหลีเจ๊ดำพี่น้องจ๋า พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง โอ้ย
ใช้จนแหน่งเพื่อน
<laughs> น้ำเอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์ ได้ตื่มนะคะ บักหลายพี่น้องเอ้ย จนหน้าแดงตาดำ ป้า สวัสดีเด้อพี่น้อง หน้าจนแดง แดดแฮงมื้อนี้พี่น้อง แดดเพราะว่าแดดฝน เผาฝนเนาะ ก็อย่างมันให้มันแดดซะ
เมื่อวานนี่น้ำมันก็หลายกว่านี้